เข้าสู่ข้อสอบละแนวที่1แนวที่1ถ้าข้อสอบถามว่าข้อใดมีหรือไม่มีการแสดงทัศนะ ข้อสอบก็ถามอยู่2แบบข้อใดมีการแสดงทัศนะกับข้อที่2ข้อใดไม่มีการแสดงทัศนะถูกป่ะ ถ้าถามข้อใดมีการแสดงทัศนะ ข้อที่น้องตัดออกไปเลย คือข้อที่เป็นข้อเท็จจริง นึกออกไหมคะข้อที่เป็นข้อเท็จจริงข้อนั้นไม่ใช่ทัศนะเพราะมันคือข้อเท็จจริงไงถูกป่ะเช่นแบบฝนตกอันนี้ตัดออก นะตัดออก นะ ถูกป่ะหรือถ้าเป็นข้อความที่เขาให้มาเป็นตัวเลขสถิติ ทางประชากรศาสตร์ทางสังคมศาสตร์หรือตัวเลขตัวชี้วัดใดๆก็ตามส่วนใหญ่ถ้าเกิดเขาให้เป็นตัวเลขมาเนี่ยมักจะเป็นข้อเท็จจริง ที่เขาสามารถที่จะอ้างอิงได้ตามหลักสถิติอะไรอย่างเงี้ยถูกปะแต่ถ้าประโยคใดที่เขาให้มาเป็นความรู้สึก เขานึกออกปะเขาให้มาเป็นความรู้สึกเช่นแบบอาหารร้านเนี้ยรสชาติดีนะมันเป็นความรู้สึกของคนพูดสมมติ คุณเล่าง่ายๆนะสมมติมีเพื่อน2คน ถูกปะเราไปกินข้าวกันแล้วแบบเราแบบเอ้ยอาหารร้านนี้รสชาติดีนะแต่อีกท่านหนึ่งอาจจะไม่ได้ชอบรสชาติแบบนั้นก็ได้ถึงแม้ว่าร้านนั้นหูจะได้รับแบบมองไปบนแบบผนังร้านอาหารเขานึกออกปะมีเกียรติบัตรมีหูแบบประกาศนียบัตรยกย่องจากสถาบันชั้นนำของโลกแต่คนนี้บอกอุ้ยฉันไม่ชอบกินร้านนี้ฉันชอบกินแบบบะหมี่ข้างถนนอะไรเงี้ย ถูกปะนั่นคือทัศนะเราต่างกัน นึกออกปะเพราะฉะนั้นประโยคใดก็ตามที่มันเป็นการ เล่าถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะจะเป็นประโยคที่แสดงทัศนะ ตรงนี้ชัดเจนนะ1คะแนนไม่ใช่1คะแนน2คะแนนแล้วพอข้อสอบ A-level เนี่ย1ข้อเท่ากับ2คะแนน นะคะแนนเยอะนะ2คะแนนน้องๆพลาดให้น้อยที่สุดนะมี50ข้อ พลาดไม่เกิน10ข้อ ถือว่าสำเร็จละคือได้80คะแนนขึ้นไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันบอกว่า